สวัสดีครับ พบกับครูบอล ออนไลน์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนกันต่อนะครับ การบวกลบเศษส่วนนะครับ วิธีการคือถ้าส่วนไม่เท่ากัน เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าส่วนไม่เท่ากันเราจะทำยังไง ข้อ 1 ก่อนเลยครับ เริ่มต้นก่อนก็คือ เราจะใช้วิธีการคูณทั้งเศษและส่วนครับ หมายความว่าอะไรครูพูดคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือสมมติมีตัวส่วนที่มากและมีตัวส่วนที่น้อยนะครับ เราต้องการทำให้ตัวส่วนน้อยเท่ากับตัวส่วนมาก แล้วก็คูณทั้งเศษและส่วนฮะเพื่อให้ตัวส่วนที่เป็นตัวน้อยเท่ากับตัวมากครับจบแล้วง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อันที่2ครับ ถ้าเกิดเราคิดไม่ออกแล้วครับ เอาเลขอะไรคูณแล้วจะได้ตัวส่วนตัวนั้น ถ้าคิดไม่ออกไม่เป็นไรครับ ใช้วิธีนี้เลย คือนำตัวส่วนทั้งหมดครับ ไม่ว่าโจทย์จะพูดถึงการบวกลบกันระหว่างเศษส่วน 2 อัน หรือว่าการบวกลบกันเศษส่วนหลายๆอันก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างต่อ เราก็เอาตัวส่วนทั้งหมดนั่นแหละครับไปหา ค.ร.น. แต่ย้ำนะครับ ค.ร.น. ที่เราได้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าเอาค่า ค.ร.น. ที่ได้ไปคูณทั้งเศษและส่วนไม่ใช่นะครับ ค.ร.น. ที่เราได้คือครูเรียกมันว่าเป้าหมายนะครับ ย้ำเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เอ้ยโทษครับ ไม่ใช่เป้าหายนะ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าเป็นเลขที่เราตั้งใจไว้ครับ ที่เราจะคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้เลขตัวนั้นเนี่ยนะครับ ตัวส่วนที่เราจะต้องแปลงค่าเนี่ยให้มีค่าเท่ากับ ค.ร.น. ครับทำทุกๆตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับ ค.ร.น. โดยการคูณทั้งเศษและส่วน หลายคนฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกัน ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลย 2 ข้อนี้เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ด้านใต้คลิป YouTube แค่คลิกคำว่าเพิ่มเติมก็สามารถดูต่อได้เลยนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันครับ นี่ครูลบนะครับ เมื่อกี้ในคลิปที่แล้วเราเรียนรู้ไปแล้วนะครับ ว่าถ้าส่วนเท่ากันเราก็สามารถที่จะบวกลบเศษส่วนกันได้เลยตามปกตินะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกัน มาดูข้อแรกกันก่อนครับ ข้อที่1นะครับกระดานโยกนะครับกระดานโยก ข้อที่1นะครับ เศษ2ส่วน13บวกด้วยเศษ3ส่วน39คนเก่งครับมาข้อแรกก่อนเลยนะครับ หลายๆคนครูเชื่อว่าทำได้แล้ว แนะนำนิดนึงครับ 13 เราเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า เรามองที่ตัวส่วนนะครับ ข้างบนครูไม่ได้สนใจเลย เราจะมองที่ตัวส่วนครับ เราจะแปลง 13 เป็น 39 คำถามถามว่าเลขอะไรคูณ 13 แล้วได้ 39 หลายคนคิดออกแล้ว หลายคนคิดไม่ออกนะครับ หลายคนคิดไม่ออกนะครับ ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็ครูแนะนำแบบนี้ครับ ให้เราเอา 39 ตั้ง แล้วก็ใช้หารสั้นครับ เพื่อดูตัวคูณว่า เอ๊ะ เลขอะไรคูณ 13 แล้วได้ 39 หลายคนทำได้แล้วใช่ไหมครับ นั่นคือ 13 คูณ 3 ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นหมายความว่าเลข 3 เป็นเลขที่คูณ 13 แล้วได้ 39 ย้ำครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราทำให้ตัวส่วนเท่ากันได้แล้ว เมื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็คือต้องการคูณทั้งเศษและส่วน เอาเลขอะไรคูณครับเอาเลข10โทษครับเอาเลข3ไปคูณเลขที่13นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าอะไรตั้งใจดูนะครับครูจะทำให้ดูแบบละเอียดนะก็คือ2ส่วน13เขียนไว้ก่อนนะครับ บวกด้วยอะไรครับ3ส่วนด้วย39ตัวนี้เราไม่ต้องยุ่งเลยเลขตัวมากเราไม่ต้องยุ่งเลยนะครับในส่วนที่มากคือเลข39ไม่ต้องยุ่งเพราะฉะนั้นครับเราก็คูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนครับเพียงเท่านี้เองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรตั้งใจดูนะครับเมื่อเราคูณทั้งเศษและส่วนปุ๊บสิ่งที่เราได้คืออะไรคำตอบคือตรงนี้ครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ได้อะไรครับ2คูณ3เป็น6นะครับเป็น6บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย3ข้างล่างส่วนอะไรครับส่วนด้วย39แล้ว เห็นไหมครับว่าตอนนี้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว มันคือเป็น39ทั้งคู่เพราะฉะนั้นครับเหมือนเดิม การบวกลบเศษส่วนหลักการมีอย่างเดียวคือถ้าตัวส่วนเท่ากันบวกลบไปเลยครับไม่ต้องสนใจเพราะฉะนั้นครับ6บวก3คำตอบคือ ได้อะไรครับได้9ส่วนด้วย39หลายคนที่ดูคลิปที่แล้วจะรู้นะครับว่าอันนี้ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเพราะเราพบว่าเราสามารถหารใช้เลขอะไรตัดได้ครับคำตอบคือใช้3ตัดได้ ตัดใครยังตัดไม่เป็นกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับซึ่งครูสอนการตัดไว้เป็นชั่วโมงครึ่งเลยถ้าดูรับรองว่าต้องเข้าใจขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าใคร เข้าใจแล้วก็มาดูต่อครับตัดคืออะไรครับเอา3ตัด3 1 3 3 1 3 3 3 9เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือเศษ1โอ้โทษครับ ตัดผิดนะ3 3 9นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ต้องเป็น3เศษ13โทษครับเศษ3ส่วน13นั่นเองโทษทีนะฮะค่อนข้างเบลอนิดหน่อยนะครับ อีกครั้งครับ3ตัด9ได้3 3ตัด39ได้13นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือเศษ3ส่วน13นั่นเอง พอได้นะครับนี่คือข้อที่1นะเอาละถ้าพร้อมแล้วเรามาดูข้อที่2กันครับ มาดูข้อที่2กันนะครับข้อที่2คืออะไรตั้งใจดูนะครับข้อที่2โจทย์บอกแบบนี้ครับ ข้อที่2บอกว่า เศษ5ส่วน7ลบด้วยเศษ1ส่วน3แล้วก็ลบด้วยเศษ4ส่วน21ครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าได้มันแบบนี้หมายความว่าอะไรคนเก่งตั้งใจดูนะครับพอได้แบบนี้มาปุ๊บ7 3 21เลขไหนมากสุดครับให้เรามองเลขมากก่อนเลขที่มากที่สุดคือเลข21ถูกไหมครับถ้า21มากสุดเรามีหน้าที่เดียวคือ7คูณอะไรครับได้21 3คูณอะไรครับได้21หลายคนตอบได้คำตอบคือ7คูณ3ได้21ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าครูจะเอา3คูณทั้งเศษและส่วนตรงนี้ตามทันนะครับตัวต่อไปครับ3เราอะไรคูณ3ครับได้21คำตอบคือ7ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับเราเอา7คูณทั้งเศษและส่วน คูณทั้งเศษและส่วนเราก็ได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วถ้าพร้อมแล้วตั้งใจดูนะครับครูจะเขียนให้ดูอีกบรรทัดหนึ่งนะ หลายคนบอกว่าครูบอล แล้ว21ต้องเอาอะไรคูณไหมคูณ1ไงครับล้อเล่นไม่ต้องคูณมันเป็นตัวเดิมอยู่แล้วจะไปสนใจทำไมล่ะครับเอา1ไปคูณเพื่อเพราะฉะนั้นครับตรงนี้คือคูณ อะไรครับคูณ3ทั้งเศษและส่วนเขียนให้ชัดๆนะครับ แต่ตัวนี้คูณอะไรครับคูณด้วย7ทั้งเศษและส่วน พอเข้าใจหรือยังครับได้ตัวนี้แล้วดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้คืออะไรนั่นหมายความว่า5คูณ3ได้15โอเคไหมครับเราเขียนเลยเท่ากับ15ใครที่ดูตัวอย่างพวกนี้นะครับถ้าคิดว่าตัวเองพอเข้าใจแล้วเราก็พอสคลิปไว้ก่อนหรือหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับแล้วลองคิดไปก่อนล่วงหน้าถ้าคิดออกมาแล้วคำตอบเท่ากันแสดงว่ารู้เรื่องแล้ว นะครับอันนี้ได้15ตัวนี้ได้อะไรครับลบด้วย1คูณ7ได้7ลบด้วย4คนเก่งครับครูย้ำแล้ว7คูณ3ก็ได้21 3คูณ7ก็ได้21แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น21นั่นหมายความว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับถ้าตัวส่วนเท่ากันครูขอเรียกใหม่ว่าครูเขียนตัวเดียวคือส่วน อะไรครับส่วนยักษ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคือส่วนด้วย21แต่คนบอกอ๋อได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับความหมายของมันคืออะไรเราเอา15ลบ7ก่อน15ลบ7ได้8ครับใครนับเลขลบพลาดหรือคิดผิดบ่อยๆเอานิ้วขึ้นมาทดได้เลยไม่ต้องอายนะครับเพราะเราอยู่ในห้องส่วนตัวของเรานะครับ8ลบ4ได้เท่าไหร่ครับ8ลบ4ได้8ลบ4ได้4เพราะฉะนั้นคำตอบคือ4ส่วน21ครับ ง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นครับคำถามถามว่าแล้วเศษ4ส่วน21เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคำตอบคือเป็นแล้วถูกไหมครับ ไม่มีเลขอะไรที่สามารถหารทั้ง4และ21ได้ลงตัวพร้อมกันครับหลายคนสงสัยเฮ้ยครูบอล การตัดมันคือหรมใช่ไหมครูจะบอกว่าใช่ฮะจำไว้เลยนะครับในเรื่องของการตัดที่เราเรียนเรื่องหรมไปก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเอาเรื่องหรมมาช่วยในเรื่องของการตัดเศษส่วนด้วยดังนั้นครับความรู้มันมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่ใครไม่ได้เรื่องไหนเหมือนเรารักษาโรคครับถ้าไม่ได้เรื่องไหนรีบแก้ไขรีบดูก่อนและก็หาความรู้ก่อนเราก็จะทำเรื่องนั้นได้ถ้าพร้อมแล้วดูข้อที่3กันต่อนะครับข้อนี้ตอบเศษ4ส่วน21นะครับ มาดูข้อที่3กัน แนะนำนะครับพอครูเขียนโจทย์ข้อที่3เสร็จปุ๊บแนะนำให้หยุดคลิปเลยและลองคิดล่วงหน้าก่อนว่ามันได้เท่ากันหรือเปล่านะครับ ข้อที่3ตัวนี้นะครับ ครูจะเขียนโจทย์ใหญ่ๆไว้รอเลยเพราะเดี๋ยวต้องทำส่วนให้เท่ากันอยู่แล้วจริงไหม เขียนโจทย์ใหญ่ๆไว้รอ เครื่องหมายลบนะครับ บวกด้วย เศษ7ส่วนด้วย16นะครับตัวนี้ไม่ใช่ ส่วน8นะครับ ไม่ใช่ส่วน18นะ โอเคตัวนี้นะครับแต่ในโจทย์รู้สึกจะมีวงเล็บด้วย ใส่วงเล็บสักนิดหนึ่งพอใส่วงเล็บปุ๊บโดนเครื่องหมายบวกเลยอะไรครับ แต่ตัวนี้ครับเอาละหยุดคลิปเลย พอหยุดคลิปปุ๊บแล้วเรามาคิดสิครับว่า ได้คำตอบไหมถ้าได้คำตอบเท่ากันแสดงว่าเข้าใจแล้วนะครับ โอเคเปิดคลิปได้ดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นครับ2 8 16ถามว่าส่วนเท่ากันหรือยังยังถ้าส่วนไม่เท่ากันวิธีการทำไงครับเราก็ต้องเอาไปหา เดี๋ <laughs> ยวแป๊บนึงครับกูเกือบจะหลุดคำว่าไปหาคอรนอและรอก่อนเรามองได้ครับเลขอะไรที่มากที่สุดคำตอบคือเลข16 16มากสุดถูกไหมครับหน้าที่ของเราคือคิดครับว่าเลขอะไรคูณ2เลขอะไรคูณ8ครับที่มีค่าเท่ากับ16หลายคนคิดใจตอบได้2คูณอะไรได้16ครับ2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16เพราะฉะนั้นครับ8สามารถคูณ2และได้เป็น16ครับย้ำถ้าเอา8คูณ2ต้อง8คูณที่ไหนด้วยครับคูณ3ด้วยโอเคนะครับ ตัวนี้ล่ะโหเมื่อกี้เฉลยแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบคือเท่าไหร่ครับเอาเลขอะไรคูณเอาเลข2คูณทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกันก็จะได้16เหมือนกันด้วยนะครับดังนั้นครูจะไม่เขียนลงมาใหม่แล้วนะครูจะคูณเลยครูจะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันเลยนะครับดูช้าๆครับอันนี้คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย8ทั้งเศษและส่วนถูกไหมครับ และตัวนี้นะครับคูณด้วยอะไรคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วนเราทดเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับพอได้ตัวนี้มาปุ๊บคนเก่งช่วยครูบอลหน่อยครับนั่นหมายความว่าข้อนี้ได้อะไรเกิดขึ้นครับมันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย8คูณ3เป็น24ลบด้วยอะไรครับลบด้วย2ตรงนี้ครูขอเขียนส่วนตัวเดียวนะครับเพราะเราเรียนแล้วว่าถ้าส่วนเหมือนกันครูขออนุญาตเขียนส่วนยักษ์ตรงนี้ได้อะไรครับได้16พอได้ตัวนี้16ปุ๊บทำไงต่อครับนั่นหมายความว่าเราก็ใส่วงเล็บไปก่อนนะครับ เหมือนหมึกจะหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรเรามีหลายแท่งวันนี้เตรียมมาพร้อมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นครับบวกด้วยอะไรบวกด้วยอะไรครับคนเก่งบวกด้วย7ส่วนด้วย16พอได้ตัวนี้มาเกิดอะไรขึ้นครับนั่นหมายความว่า24ลบ2คำตอบคือได้22ครับ ครูเขียน22ส่วน16เลยนะ แล้วก็บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย อะไรครับคนเก่งบวกด้วย7ส่วน16นะครับบวกด้วย7ส่วน16เพราะฉะนั้นครับบวกกันแล้วได้อะไรครับ บวกได้เลยไหมบวกได้เลยเพราะว่าอะไรครับตัวส่วนมันเท่ากันแล้วจริงไหมตัวส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ22บวก7คำตอบคือได้ 19 นั่นเองครับคำตอบคือตรงนี้เป็น29ส่วนด้วย16คนเก่งครูถามนิดนึงสิครับ29ส่วน16ตอนนี้เราถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังจริงๆมันก็คือต่ำแล้วนะครับเพราะไม่มีเลขอะไรตัดได้แต่ถ้าเศษมากกว่าส่วนถ้าเศษมากกว่าส่วนเราเรียกว่าอะไรครับจำได้ไหมถ้าเศษมากกว่าส่วนเราจะเรียกมันว่าเศษเกินถ้าเป็นเศษเกินปุ๊บเราสามารถทำเป็นจำนวนคละได้ข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ครับ เขียนไว้ข้างบนแล้วกันนะครับคำตอบของข้อนี้คือ ทำได้นะโอเค1ถ้าคิดไม่ออกไปตั้งหารยาวนะครับสอนวิธีการทำจำนวนคละแล้วนะ1อะไรครับ1 1เอารับแล้ว1เศษ13ส่วนด้วย16ครับ จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือ1เศษ13ส่วน16นี่คือข้อที่3ผ่านไป3ข้อแล้วเป็นไงครับเริ่มเข้าใจมากขึ้นไหมอย่าลืมนะครับยังใช้วิธีข้อแรกอยู่เลยยังไม่ได้พูดถึงคอรนอเลยนะครับวิธีข้อแรกคือมองตัวมากก่อนครับแล้วสังเกตตัวมากพอเป็นตัวมากปุ๊บเราก็แปลงตัวน้อยๆนะครับ ให้กลายเป็นตัวมากโดยการคูณทั้งเศษและส่วนแค่นั้นเองนะครับมาดูข้อสุดท้ายกัน ข้อที่4นะครับอันนี้ครูลบนะ จะบอกว่าข้อที่4เนี่ย ถ้าใครทำได้สุดยอดมากนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคณิตศาสตร์ไม่มีอะไรยากอยู่แล้วนะครับข้อที่4ช่วยกันนะครับข้อที่4บอกว่า ตัวนี้ครับเศษ1ส่วน22ลบด้วยเศษ1ส่วน11โอ้หลายคนรูปปากเลยใช่ไหมครับมันไม่ได้ยากเลยใช่ไหม ลบ5ส่วนด้วย88ครับ ครูขอใช้ปากกาน้ำเงินแล้วกันนะพอเล่นแบบนี้มาปุ๊บทำยังไงดีเพราะฉะนั้นครับ1ส่วน22ลบด้วยวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน11ลบด้วยเศษ5ส่วน88เราต้องการทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันและเท่ากันกับเลขไหนล่ะเท่ากันกับเลขนี้ครับเลข88เพราะเป็นเลขตัวมากจริงไหมดังนั้นครับเราหาสิครับว่าเลขอะไรคูณ22และคูณ11ได้88คำตอบหลายๆคนตอบได้อยู่แล้วนะครับ22ถ้าคูณด้วย4มันก็ได้88จริงไหมแต่เราไม่เอา4ไปคูณที่22ตัวเดียวแต่เราจะเอา4คูณทั้งเศษและส่วนนะครับเช่นเดียวกันครับ11ก็เหมือนกันเอาเลข8คูณทั้งเศษและส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลุยเลยนะ22คูณ4ครับ แต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนตรงนี้ตามทันนะครับตัวต่อไปล่ะตรงนี้ได้อะไรครับเอา8คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บคุณเก่งช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้คือเท่าไหร่เขียนเลยเท่ากับนะครับตรงนี้เป็น4ส่วน88ลบด้วยอะไรตรงนี้ช่วยกันครับ8คูณ1ได้8ลบกับใครครับลบกับ5ครูเขียนลบ5เลยนะ ชินกับการใช้มือลบนะครับเวลาสอนที่กวดวิชาแล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย88แค่นี้เองพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวตัวนี้มาจากไหนทำไม88เหลือตัวเดียวอย่าเพิ่งตกใจนะครับมันคือส่วนยักษ์โอเคไหมเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ได้อะไรครับได้เป็น4ส่วน88 8ลบ5ใครลบไม่ได้นี่แย่แล้วนะครับ8ลบ5ได้3เพราะฉะนั้นคือลบด้วย3ส่วนด้วย88ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ครับคำตอบคือ1เศษ1ส่วน88นั่นเอง ใครทำข้อนี้ถูกบ้างครับ แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นครับมาทบทวนกันก่อนนะครับในเบื้องต้น เราจะทำให้ตัวส่วนเท่ากันแหละครับถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วที่เหลือก็ง่ายแล้วเพราะบวกลบเน้นแค่คำว่าตัวส่วนอย่างเดียวนะครับ วิธีการทำให้ตัวส่วนเท่ากันในแบบหัดข้อที่1ถึง4ถ้าสังเกตดูดีๆจะเป็นรูปแบบที่คล้ายๆกันรูปแบบคล้ายกันหมายความว่าไงหมายความว่าเราจะมองตัวเลขมากที่สุดก่อนครับและก็ทำตัวเลขน้อยๆเนี่ยให้มีค่าเท่ากับตัวมากโดยการหาตัวเลขที่มาคูณตัวน้อยให้มีค่าเท่ากับตัวมากและย้ำคูณทั้งเศษและส่วน นะครับคลิปนี้ขอจบตัวอย่างที่1ถึง4ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวในตัวอย่างต่อไปจะเกี่ยวกับเรื่องของครน.ครูสัญญาว่าจะสอนต่อแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ ย้ำ ใครที่ต้องการแบบฝึกหัดนะครับสามารถติดต่อได้2ช่องทางครูเชื่อว่าใครที่ดูมาประจำน่าจะจำได้แล้วช่องทางที่1คือติดต่อใน Facebook Ball tutormath อันที่2ครับสามารถติดต่อขอแบบฝึกหัดแล้วก็พร้อมเฉลยได้ทางอีเมลคือ kruball.sense@gmail.com ครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาดูในคลิปต่อไปกันนะครับในเรื่องของการทำให้ตัวส่วนเท่ากันทำยังไงและยังอยู่ในเรื่องของข้อการบวกลบเศษส่วนเช่นเดียวกันครับสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อน ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ